Best Practice ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตราด ด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตราด ได้รับเกียรติบัตรสถานศึกษาที่มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบ หรือ NNET ในระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งสถานศึกษาได้มีการวางแผนและจัดการศึกษาให้กับผู้เรียนตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อดำเนินการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมให้กับผู้เรียน ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาด้วยความเสมอภาคอย่างเท่าเทียมกัน โดยครูผู้สอนมีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน การจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ และห้องเรียนออนไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะ มีการคิดวิเคราะห์ที่สร้างสรรค์ และมีทักษะในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล อีกทั้งสถานศึกษาได้ดำเนินการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะความรู้ให้กับผู้เรียน เช่น โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อส่งเสริมทักษะความรู้ ความสามารถด้านโครงงาน โครงการพัฒนาทักษะวิชาการเพื่อส่งเสริมทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์ โครงการยุวกาชาด โครงการลูกเสือ โครงการพัฒนาทักษะอาชีพ เป็นต้น และสถานศึกษาได้ให้ความสำคัญในการส่งเสริม สนับสนุน และอำนวยความสะดวกให้ผู้เรียนได้เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน และการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนอย่างเต็มกำลัง รวมทั้งได้มีการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนด เพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีความรู้คู่คุณธรรม และเมื่อจบการศึกษาสามารถนำความรู้ ทักษะไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ทั้งการดำรงชีวิตและการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตราด จะดำเนินงานด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนและประชาชน มุ่งสร้างความรู้และพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพอย่างเต็มกำลังความสามารถต่อไป